เมื่อกี้เนี่ยพี่ไปดูระบบจริงๆแล้วมัน smart มากเลยแบบมันฉลาดจริงๆนะครับทีนี้ต้องถามว่าไอ้ระบบเนี้ยมันมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรไหมครับ
ครับ ก็มีข้อควรระวังที่จะแนะนำให้ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถใช้กับของเหลวที่มีลักษณะไม่ไม่หนืดมาก เช่นพวกน้ำพวกสารเคมีที่ว่าไม่มีการกัดกร่อนเยอะอะไรแบบนี้ครับ
อืมอ่ะสมมุติถ้าพี่เอากาวมาใช้
การมาใช้นี่มันก็จะเป็นผลเสียต่อวาล์วเนี่ยสมมุติว่า พี แอล ซี สั่งมาปุ๊บมันหนืดเกินเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้ตามที่ พี แอล ซี ต้องการ
อืมคือถ้าของเดี๋ยวมันมีการหนืดเนี่ยวาล์วมันทำงานไม่ได้ตามที่สั่ง
ครับ ครับ
มันก็เพี้ยน
ใช่
ใช่ไหมครับ
flow rate มันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ
อ๋อก็แนะนำว่าของเหลวที่จะเอามาใช้กับระบบเนี่ยควรจะมีค่าความหนืดประมาณน้ำหรืออาจจะสูงกว่าน้ำนิดนึงเป็นน้ำผสมสารเคมีน้ำเสียได้ไหม
ประมาณน้ำเลย ได้ครับ
น้ำเสียใช้ได้เนาะ
น้ำเสียใช้ได้แต่ว่าไอ้พวกการกัดกร่อนเนี่ยของมันก็ต้องน้อย
เป็นอันเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นที่ต้องคิดว่าจะต้องระวัง
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะโอเคนะครับ